insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกิติกรโลสุนทร สสลำปางพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.พลังงาน สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าจากกรณีค่าไฟสูงขึ้น ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.จำต้องปรับขึ้นค่า เอฟ ที หรือค่าไฟฟ้าผันแปร หากไม่ปรับจะกระทบกับแผนดำเนินการของกฟผ.ได้ เนื่องจากกระแสเงินสดที่ลดลงจากการบริหารของรัฐบาลผิดพลาด ส่งผลให้กฟผ.ติดลบกว่า หนึ่งแสนล้านบาท เป็นเหตุผลหลักทำให้กฟผ.จำต้องปรับขึ้นค่า เอฟ ที เพื่อสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง การปรับขึ้นค่า เอฟ ที ยังไม่หยุดแค่นี้ เชื่อว่าก่อนสิ้นปี กฟผ.จำต้องปรับอีกครั้ง เพื่อสะท้อนความจริงของต้นทุนค่าไฟฟ้าตามจริง ดังนั้นประชาชนต้องแบกรับค่าไฟที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ทั้งนี้หากรัฐบาลไม่มีมาตรการใดๆออกมาช่วยเหลือประชาชน จะส่งผลต่อภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนอย่างแน่นอน ประชาชนต้องรับกรรมที่ไม่ได้ก่อจากการบริหารที่ผิดพลาดของรัฐบาล นายกิติกรกล่าวด้วยว่า พรรคเพื่อไทยและกมธ.พลังงาน เคยให้คำแนะนำรัฐบาลว่าควรไปเจรจากับผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนที่ขายไฟฟ้าให้กฟผ.ทั้งนี้กลุ่มธุรกิจนี้ไม่ต่างจากเสือนอนกิน เพราะรับเงินพร้อมจ่ายระยะยาว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี แม้จะผลิตไฟฟ้าไม่เต็มกำลัง แต่การไฟฟ้าต้องจ่ายเต็มดังนั้น หากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี จริงใจที่จะช่วยประชาชน ควรไปเจรจากับเอกชน ขอลดจ่ายค่าพร้อมจ่าย หรือจ่ายน้อยลง ประมาณร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้า ในระยะเวลา หก เดือน จะช่วยประชาชนได้มาก รัฐบาลต้องเลิกเกรงใจเอกชน หรือมีอะไรบังตา ทำให้ไม่กล้าเจรจากับกลุ่มเสือนอนกินเหล่านี้ เพื่อช่วยประชาชน หลายคนกังขาว่าเหตุใด รัฐบาลเกรงใจเอกชน แต่ไม่เกรงใจประชาชนที่จ่ายภาษีให้กับรัฐ นายกิตติกรกล่าวและในวันเดียวกัน นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล คณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมือง พรรคเพื่อไทย และว่าที่ผู้สมัครสสแพร่ และนางสาว ลินทิพร วรินทร์วัชระโรจน์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ร่วมแถลงเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พิจารณาทบทวนระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง หลังจากออกข้อกำหนด หน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนเลือกตั้งห้ามสสว่าที่ผู้สมัครสสแจกจ่ายสิ่งของให้กับประชาชนขณะเดียวกันภาครัฐหลายหน่วยงานให้ประชาชนเตรียมรับมือวิกฤตภัยที่อาจมากับพายุโนรูนายวรวัฒน์กล่าวว่าประเทศไทยกำลังจะได้รับผลกระทบจากซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโนรูประชาชนคนไทยกำลังจะได้รับผลกระทบมากกว่าครึ่งประเทศแต่กกต.กลับออกระเบียบหนึ่งร้อยแปดสิบวันห้ามหาเสียงเลือกตั้งก่อนสภาครบวาระอย่างเข้มงวดระบุไม่ให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ต่างๆเช่นอุทกภัยทำให้ผู้แทนราษฎรที่พี่น้องประชาชนเลือกมาไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลืออย่างนี้ประชาชนจะหันหน้าไปพึ่งใครในกรณีนี้รวมถึงค่าใช้จ่ายที่อาจคำนวณเป็นตัวเงินด้วยใช่หรือไม่จะเปิดช่องให้เพียงฝ่ายรัฐบาลดำเนินการได้ฝ่ายเดียวเท่านั้นหรือไม่แล้วท่านมั่นใจหรือว่าในสถานการณ์แบบนี้เฉพาะฝ่ายรัฐบาลจะสามารถช่วยได้อย่างครอบคลุม ขอเรียกร้องให้กกต.ผ่อนคลายระเบียบตรงนี้อย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทุกคนสามารถดำเนินการตั้งแต่เตรียมการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไว้ได้ก่อนที่ภัยจะมาไม่ใช่พอถึงเวลาน้ำท่วมแล้วค่อยลงไปช่วยเพียงแค่แจกของได้เท่านั้นการช่วยนั้นจะต้องระดมกำลังกันตั้งแต่เตรียมการขุดลอกเตรียมถุงทรายกั้นน้ำอพยพคนและสิ่งของและอื่นๆวันนี้ทั้งผู้แทนราษฎรผู้สมัครที่จะอาสามาดูแลพี่น้องประชาชนไปจนถึงพรรคการเมืองที่มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนอยากลงไปช่วยเหลือแต่โดนกกต.วางระเบียบห้ามไม่ให้เราลงไปช่วยเหลือพี่น้องในภาวะวิกฤตได้วันนี้เกิดภัยที่จังหวัดอุบลราชธานีสสผู้แทนของเราทุกคนอยากลงไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกช่องทางที่จะสามารถทำได้แต่กลับทำได้เพียงส่งกำลังใจเท่านั้นเมื่อก่อนสามารถทำได้แต่วันนี้ทำไม่ได้อยากถามกกต.ว่าเพราะอะไรการที่กกต.ออกระเบียบลักษณะนี้มาจำกัดความช่วยเหลือผู้แทนจะมีให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาวิกฤตที่พี่น้องประชาชนต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดมันถูกต้องหรือต่อให้รัฐบาลใช้งบประมาณและสรรพกำลังของรัฐได้อย่างเต็มที่ท่านแน่ใจหรือว่าจะสามารถช่วยคนไทยทุกคนได้อย่างทั่วถึงท่านมีเจตนาเช่นใดถึงออกระเบียบเข้มงวดขนาดนี้ออกมาในสถานการณ์วิกฤตของประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ